สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ThreeKrit นะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าแหกปากให้เสียงดังที่สุดไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ เออ เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าคอสเพย์คริสต์มาส ไม่ใช่ ก็วันนี้นะครับ เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Impossible Squid Game นะโอ้โหลากยาวเลยนะครับนะก็คือมันเป็นไปไม่ได้นะครับ Squid Game คืออะไร แต่คือที่ผมสนใจนะครับ คือยอด dislike นี่มันคือจะเอาอะไรนะครับ จะเอาให้ dislike เยอะกว่าหรือไลค์เยอะกว่านะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับนะทำไม dislike มันถล่มทลายอย่างนี้นะครับนะโอ้โห คนสร้างเกมคนดีใจนะครับ ดีใจสุดยอดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งท่านผู้ชม <laughs> ทำไมคนมันนัวนี้อย่างเงี้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วทางมันต้องยาวเป็นท่อสะพานนั่นเลยเหรอวะ อันนี้คือ winner ห้าพัน อะไรอ่ะ player เก้าเก้าเก้าจำนวนเงินเหรอจำนวน coin เหรอ อันนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ อันนี้คือจำนวนชนะใช่ไหม อันนี้คือจำนวนตังค์โอ้โหที่นี่โปปะวะเก้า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 โปแล้วแหละนะ โอ้โห ตังค์มันเยอะมาก เออ ก็คือท่านผู้ชมมันมีเสียงอะไรไม่รู้อะครับ ท่านผู้ชมลองฟังดูแล้วกันนะ ไหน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 มันต้องไปทางไหนวะ อ่ะผมโดดขวาแล้วกัน ตายตามเพื่อน เออ คนมันเยอะจังอะ <laughs> ทางไหนอะเอ้ยเอ้ย โอ้โห ทางไหน ขวา ซ้าย ขวา เอ้ย ใจเย็นใจเย็น แล้วก็ซ้าย ซ้าย ทางไหนวะ ซ้าย ให้เพื่อนไปก่อน ขวา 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 ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา เนี่ย ต้องจำ ต้องจำ เฮ้ย เรามาได้ครึ่งทางแล้วเนี่ย ดูโอ้ยเรามาได้ไกลแล้ว ทางนี้โอเคครับ ไป เป็นไปไม่ได้นะครับโอ้ เกือบโดดแล้วตู เฮ้ยโถูกูไม่ได้ผมไม่น่ารีบกระโดดเลยนะท่านผู้ชม ผมจะรีบกระโดดไปทำไมวะ งง ก็คือคนมันก็เล่นกันนะเว้ยท่านผู้ชม มัน มันเอาเวลามาจากไหนวะ มานั่งกระโดดเล่นเนี่ยฮะ มันว่างกันมากใช่ไหมวะ เอ้ย เกือบแล้ว ดีนะครับสะบัดตัวทัน โอเค ซ้าย ขวา ซ้าย อ่ะ ไป ใครรู้ว่าดำดิ <laughs> ใครรู้น้ำขวา ไอ้โง่หรือยังโดดอีก ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา เฮ้ย โหทำทรงเซียน ไม่เอานะ ถ้ามึงตายขึ้นมานะเซียนอะ เฮ้ย เอ้ย What the fuck? มัวแต่พูดปะโถเอ้ยแม่มัวแต่พูดปะโถ ตายเลย ผมผมต้องผ่านให้ได้เว้ย ไปทางไหนอะ เอ้ยดีนะสะบัดทัน <laughs> มีพวกโง่ไปด้วย ผมต้องไปตรงนี้ตรงตรงครับตรง ขวาเอ้ยโอเคเอ้ยผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้เหมือนเซียน ใช่ใช่ ขวาขวาซ้ายซ้าย ขวา ขวาซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายขวา ต้องสมาธิ เฮ้ยแต่ถ้าผมโดดตามมันไวเกินไปผมอาจจะตายก็ได้นะ เฮ้ยโอ้ยโดดไม่ถึงอะ ปะโถเฮ้ยโดดไม่ถึงอะถ้าผมไม่ผ่านผมจะไม่เลิกผมพูดเลยผมต้องผ่านเอ้ยเอ้ยอุ้ยซ้าย ขวา ซ้าย โอ้โหมันยากเออใครมันจะไปจำหมดวะท่านผู้ชมดูทางแม่งยาวเป็นกิโลเลยใครมันจะไปเล่นหมดวะผมถามจริงเหอะแต่มันก็มีนะไอ้พวกชนะเนี่ย winner เคขวานะขวา ขวาซ้าย ผมว่ามันอาจจะต้องจดกระดาษนะใช่ไหมผมต้องเอากระดาษมาจดว่าแบบซ้ายขวาขวาเงี้ยว่ากระดาษแผ่นหนึ่งอะ เอ สี่ ก็ไม่น่าพอนะผมว่านะแม่งยาวไปกิโลเลย ขวาเอ้ยโดนหลอก เอ้ย ไอ้เฮ้ยนี่เขารู้จริงนะนี่ เขารู้จริงเขารู้จริง เฮ้ยเขาจดกระดาษเหมือนผมว่านี่โอเคโอเคตามเซียนไปนะครับ ตามเซียนมา นี่ นี่นี่ โอ้ยเซียน <laughs> แง่โชว์เซียน <laughs> ทางไหนแล้วนี่ เฮ้ยขวาผมจำได้ผมจำได้แล้วก็ซ้ายไม่เอาอ่ะ ซ้ายปะวะ เชื่อในเซนส์ตัวเอง What? What the fuck? เชื่อไหมเซนส์ผมมันไม่เคยแม่นเลยวะ เออน้องแมวบอกทีดิทำไมเซนส์เราไม่เคยแม่นกับเขาเลยอ่ะนายนายนายมันมันโง่ไงล่ะโอ้โถเอ้ยน้องแมวไม่ช่วยเราเลยอ่ะ ขวาอันนี้อันนี้ผมจำได้ผมเริ่มจำได้แล้วนะครับเกิดวิวัฒนาการนะครับนะเออ เฮ้ยเฮ้ย นะครับเกิดวิวัฒนาการนะครับนะนะครับเกิดวิวัฒนาการนะครับนะเฮ้ย โอ้โหไปไงต่อเนี่ยอยากชนะอยากชนะในห้องนี้มันไม่มีใครเป็นเลยหรือวะเฮ้ยไอไอพวกนี้มันเริ่มเป็นนะนี่แบบ skill หลอกล่อ skill หลอกล่อ thank you bacon เราจะไม่ลืมบุญคุณ อันนี้ขวาดิเฮ้ย ซ้ายแล้วก็ขวา เออ แล้วก็ขวาแล้วคืออันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ น่าจะซ้ายนะ น่าจะซ้ายนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แค่ แล้วทีนี้จำไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> มันคือ skill การเดานะครับ <laughs> รอนะครับ รอรอรอฝูงซอมบี้นะครับ ฝูงซอมบี้ยังอีกเยอะข้างหลังนะครับนะ แล้วก็นั่งรอเข้าไปนะครับ เออ มันต้องมีคนเป็นอยู่แล้วแหละเห็นไหมเนี่ย โดดเฟียนมาแต่ไกลแล้ว นี่ ตาตามผู้นำไป <laughs> เนี่ยเรามีผู้นำที่ฉลาดนะครับนะ เออ เข้าใจนะครับ ถ้าเรามีผู้นำที่ฉลาดอย่างเงี้ยนะครับ เก่งอย่างนี้เนี่ย มันก็รอดนะเว้ย เอาจริง ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ แค่มีสมองนะครับนะ เออ ผู้นำมีสมองเนี่ย อะไรมันก็ไอ้นั้นแล้วเว้ย เห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหม มีความกล้าเนี่ย ทำไมผมพูดแล้วแปลกๆวะนี่ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คือถ้าจะให้ผมเล่นจบเนี่ยนะครับนะก็ คลิปนี้ก็อาจจะประมาณสองชั่วโมงนะครับนะ เออ คงไม่ต้องทำอะไรนะครับ นั่งเล่นอยู่อย่างเงี้ยแหละนะ มันยากมากนะครับแล้วไอ้พวกที่มันเล่นผ่านได้เนี่ยคือผมตบมือนับถือจริงๆเลย มึง short note กี่หน้ากระดาษวะ ฮะ ส่งมาให้มั่งสิ ขอเล่นหน่อย อยากจะเล่นผ่านจริงๆอ่ะนะ เออ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็การเติบโตของช่องเราจะได้ไปถึงหนึ่งล้าน subscribe นะครับนะ แต่ตอนนี้เอา หนึ่งหมื่น ก่อนแล้วกันเนาะ เออ แค่นี้แหละครับนะ น้องแมว หวัดดีคนดูหน่อย หวัดดีครับ ไปแล้ว